เรื่องค่าการตลาดเนี่ยเป็นตัวเลขที่ เปิดเผยนะครับตรวจสอบได้จริงๆค่าการตลาดนี้ก็อยู่ในระดับต่ำนะฮะเพียงบาทกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะซึ่งเนื่องจากตลาดขายปลีกน้ำมันเป็นตลาดที่มีการแข่งขันสูงนะครับมีผู้ประกอบการของประเทศไทยเองอย่างปตท.หรือบางจากแล้วก็ผู้ประกอบการต่างชาติหลายหลายรายนะครับฉะนั้นเนี่ยราคา ค่า การกลั่นเนี่ยนะฮะราคาค่าการตลาดเนี่ยเป็นไปตามกลไกตลาดครับแล้วก็มีการตรวจสอบได้มีการลดลงอย่างรวดเร็วอยู่แล้วครับ